เมื่อพระพุทธเจ้า ท่านตระหนักรู้ถึงการเป็นพุทธะอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว สภาวะที่เกิดขึ้นตามมาอย่างเป็นอัตโนมัติ 1. เป็นความรักความเมตตาได้ทันที ไม่จำเป็นต้องพยายาม สิ่งนี้จะเกิดขึ้น นับตั้งแต่วินาทีแรก ที่ตัดสินใจเป็น ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นคือ ไม่ว่าจะคิด พูด หรือทำสิ่งใด จะประกอบไปด้วย ความรักความปรารถนาดีอย่างบริสุทธิ์ใจ โดยไม่มีสิ่งใดแอบแฝง 2. เป็นความอิสระ ไม่พึ่งพาใครอีกต่อไป จะปฏิเสธทุกความเชื่อ เพราะรู้ว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว 3. อยู่เหนือกาลเวลา หมายถึง ไม่จำเป็นจะต้องรอสภาวะหนึ่งสภาวะใด หรือใช้กรรมวิธีหนึ่งกรรมวิธีใด เพื่อที่จะนำพาให้เข้าไปสู่สภาวะนั้นอีก เพราะเป็นสิ่งนั้นอยู่แล้ว 4. จะมีความเป็นหนึ่งเดียว เพราะรู้ว่าทุกๆคนบนโลกก็เป็นพุทธะเช่นเดียวกัน ดังนั้นจึงไม่สามารถแบ่งแยกใครออกจากใคร ไม่สามารถแสดงออกว่าตัวเองสูงกว่าใคร ไม่สามารถแสดงออกว่าตัวเองด้อยกว่าใคร 5. ประจักษ์รู้ด้วยตนเอง มันจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เหมือนการรู้ในภาคทฤษฎี กับการรู้ในภาคปฏิบัติ ไม่จำเป็นต้องสอนความรู้ให้ใคร เพราะความรู้ไม่ได้ทำให้คนประจักษ์ แต่สิ่งที่สอนคือวิธีการให้คนสามารถประจักษ์รู้ได้ด้วยตนเอง 6. เตือนตนได้อย่างเป็นธรรมชาติ จะย้ำเตือนให้ใช้ชีวิต ร่วมกับจิตสำนึก ร่วมกับความรู้สึกนึกคิด ปรากฏการณ์ที่แสดงออกมาคือ จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ที่ดีงาม จะมีแต่ความสงบสุขที่เกิดจากภายใน จะมีแต่ความเบิกบาน และจะมั่นคงอยู่กับสภาวะ โดยไม่อยู่ภายใต้กฎข้อบังคับใด